Facebook เนี่ยเขาประกาศว่าเขาจะพัฒนา จี ที เอ นี่แหละ ให้กลายมาเป็น
อืม
วี อาร์ Character ใหม่นะคะ กับมือสังหารมาดผู้ดีค่ะ อีกหนึ่ง trailer ที่ห
อืมู ครับผม
ตังตังกรี๊ดเลย ที่เรารู้จักกันชื่อเต็มๆว่า Buzz Lightyear เขาก็มาทำเป็นภาพยนตร์ที่ชื่อว่า
อืม ครับ
Lightyear นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ Hubber Talk ค่ะ รายการที่เราจะมาอัปเดตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงการเกม e-sport ภาพยนตร์หนังซีรีส์ หรือแม้แต่ เอ็น เอฟที
อืมอันนี้ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วครับ
อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วค่ะ
อืม ครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับอยู่กับผมนะครับเนียนะฮะแล้วก็คุณตาตังครับผม
วันนี้เราเริ่มต้นด้วยข่าวร้อนแรงแห่ง Facebook ค่ะ
อืม กับการที่ Facebook มาประกาศนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็น Meta แต่ว่าสำหรับใครที่งงว่าหรือว่ากลัวว่า Facebook แบบโลโก้เลยมันมันก็ติดอยู่แล้วติดหูติดตาอยู่แล้วอ่าใช่เขาก็ใช้โลโก้ Facebook เหมือนเดิมแหละแต่ว่าแค่เขาเปลี่ยนชื่อบริษัทเขาเป็น Meta ซึ่ง Meta เนี่ยมันมาจากคำว่า Metaverse หรือว่าอ่าน่าจะหมายความว่าโลกเสมือนอ่าที่มันแบบมีความเกี่ยวโยงกันให้เรานึกถึงจักรวาลหนังก็ได้แต่เรื่องมันจะเกี่ยวกันหมดเลยนี่ก็เหมือนกันเช่นแบบเหมือนเรามีอันนึงเป็นกีฬาอันนึงเป็นหาอันนึงเป็นแบบเจอเพื่อน socialize ไปเที่ยวอะไรเงี้ยทีนี้ทุกอย่างมันจะโยงกันหมดเลยผ่านระบบของ Meta Facebook นั่นแหละ
ใช่ ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นโลกเสมือนออนไลน์ที่ตัวเราอ่ะจะแบบขึ้นไปอยู่ออนไลน์
ครับ อืม
แล้วก็สามารถพบปะเพื่อนได้ทำนู่นทำนี่ได้
อืม อืมถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกถึงหนังเรื่องนี้ก็ได้อ่า Ready Player One
อื้อหือ
อ่าซึ่งแน่นอนมันต้องมีอุปกรณ์เฉพาะเนาะก็จะเป็นแว่น วี อาร์ หรือ Virtual Reality แล้วก็จะติดหูฟังเข้าไปด้วย Facebook เขาก็พัฒนาของเขาเองแหละพวกเทคโนโลยี วี อาร์ เนี่ยอย่างเช่นแบบแว่นตาหรืออะไรที่เหมือนล่าสุดเขาไปทำเป็นแว่นแบบกึ่งกึ่ง วี อาร์ ที่ใส่เทคโนโลยีเข้าไปเยอะคือแว่นของ Oakley นะฮะแล้วก็อันเนี้ยเขาก็ซื้อ Oculus เข้ามาเลยซึ่ง Oculus เนี่ยเป็นเจ้าแรกๆที่พัฒนา Product เกี่ยวกับ Virtual Reality ตรงนี้
ใช่ค่ะ ก็เป็นเจ้าดังเลยแหละ ก็จะได้ไม่ต้องทำเยอะเนาะซื้อมาปุ๊บสานต่อได้เลย
อืมครับก็ซื้อปุ๊บเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นจาก Oculus เป็น Meta เลยก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะมีเทคโนโลยีอะไรหรือแบบอะไรออกมาให้เราเล่นให้เราใช้กันเป็นแรก
ค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ
ๆอืม
คือจริงๆอะ Metaverse อะมันก็มีคนทำไปแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยเป็นเป็นเจ้าใหญ่ไง อย่าง Facebook ที่เขาจะเปลี่ยนจากโซเชียลมีเดียที่เราแบบเล่นกันทุกวันนะคะ จากทู
อืมฮึ
ดี แบบแค่เลื่อนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนมาเป็น ทรี ดี ก็ต้องดูว่าอำนาจเขาขนาดเนี้ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้แค่ไหน
อืมฮึ อืมครับแล้วฝั่งคนขายของนะผู้บริโภคหรืออะไรเงี้ยก็ต้องปรับตัวตามนิดนึงอย่างเมื่อก่อนคุณอาจทำแค่ร้านเสื้อผ้าออนไลน์ร้านนู่นร้านนี่เดี๋ยวนี้คุณต้องแบบทำลงไอ้เมตาเวิร์สของเขาอะเพื่อที่แบบให้คนใส่แว่นแล้วเห็นของคุณเลยเห็น
ค่ะ ถือว่าเป็นก้าวที่น่าจับตามองนะคะ เพราะว่ายักษ์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยกำลังจะแบบเปลี่ยนโลกอนาคตเลยต่างว่าก็นอกจากนี้นะก็ยังมีอีกหนึ่งเกมค่ะ
ครับ อืม
ชื่อดังที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นเคยเล่นกันมานะคะ ซึ่งตอนแรกตั้งเห็นข่าวเนี่ยตั้งก็งงเหมือนกันว่าแบบ เอ้าไป รู้จักมักจีกับ Facebook ตอนไหนนะคะ ก็คือเกม
อืม
จี ที เอ นั่นเองค่ะ Facebook เนี่ยเขาประกาศว่าเขาจะพัฒนา จี ที เอ นี่แหละ ให้กลายมาเป็น
อืม
วี อาร์ สามารถเล่นผ่านแว่นที่พี่เนียบอกนี่แหละ ก็เป็น Oculus Quest ทู นะคะ ซึ่งเกม จี ที เอ ที่เราคุ้นชินกันเนี่ย มันก็เป็น Open World ไง
อืมอืม
เล่นเป็นอ่ะถ้าตามเนื้อเรื่องแล้วมันก็คือคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกไหมไหนจะขโมยของไปฆ่าคนนู้นต่อยคนนี้นะคะ
อืมครับผม อืม
ก็จะทำมาเป็น วี อาร์
อืมแล้วก็เป็น remaster ด้วยเนาะ
ใช่
แต่ผมว่า remaster น่าจะออกมาก่อนนะ วี อาร์ คงแบบเหมือนกำลังอยู่ในช่วง development
ใช่ค่ะ ซึ่งตัว Remaster ที่พี่เนียบอกเนี่ยเขาก็จะออกมาก่อนนะ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ แต่ว่าถ้าของ Meta เนี่ยก็น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลยตังว่า
อืมงั้นเรามาทายกันว่าจะมี product ไหนออกมาก่อนเนาะซึ่ง จี ที เอ เนี่ยเขาก็จะทำจากภาคที่อาจจะดังที่สุดก็ได้มั้งช่วงนั้นนะคือภาค San Andreas ครับที่พระเอกก็คือ ซี เจ บ้านเราก็เดี๋ยวมีปัญหาอีกอะ
ใช่ กำลังจะพูดเลยว่าแบบโอ้มาถึงบ้านเรา
เดี๋ยวเด็กและเยาวชนทำตามก็เพิ่งผ่านกันไปนะครับแบบเทศกาลฮาโลวีนปล่อยผีซึ่งก็ไม่ได้ไปปล่อยผีที่ไหน <laughs> ไม่มีที่ไหนเปิดเกมผีกันสักนิดนึงฮะเป็นควันหลงนะ
ก็ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ยก็มีเกมผีมาแบบเยอะมากๆเลยนะ โดยเฉพาะข่าวการออกเกมนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีมาก่อนแล้วนะ กับ Five Nights at Freddy's Security Breach ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ แต่ว่าตังเนี่ยไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน ตังก็เลยแบบยังไม่ค่อยเข้าใจว่า
อืม
เอ้ย เกมนี้มันเป็นแนวไหนน่ากลัวยังไงนะคะซึ่งเกมนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าน่ากลัวมากๆ
อืม อืม เขาบอกว่าถ้าใครเล่นแนวๆนี้ก็น่าจะอ๋อนะแต่พอดีว่าเราทั้งคู่ไม่ได้ insight แนวเกมผีเท่าไหร่
อันนี้ก็เป็นภาคต่อนะ ซึ่งจริงๆเกมนี้นะคะ ทางสตูดิโอ Steel Wool เนี่ยเขาก็ประกาศออกมานานแล้วแหละว่าเขาจะทำภาคต่อ จนล่าสุดนะคะ ยี่สิบแปด ตุลาคมเนี่ยเขาก็ได้ปล่อย trailer เกมนี้ออกมาค่ะ
แต่ว่าภาพแบบตัวภาพแนวกราฟิกมันก็ดูเป็นแบบไม่ได้หลอนหรือแบบ realistic ขนาดนั้น
ดูแล้วเป็น ใช่ ดูเป็นการ์ตูนการ์ตูน แต่รู้สึกว่าใช้ วี อาร์ เนอะเป็นแท่งไอ้นั่นน่ะ
ก็ถ้าใครเป็นคนแบบกลัวตัวตลกกลัวอะไรที่แบบน่าจะถูกใจกัน
เออแบบ ตุ๊กตาลิงอะไรแบบเนี้ยที่อยู่ในหนังผีบ่อยๆนะคะ ซึ่งเกมแนวเนี้ยเขาเน้นแบบ jump scare ค่ะ
อืมครับ
แต่ว่าทางคุณเรย์แม็กคัฟฟี่เนี่ยนะ โปรดิวเซอร์ของเกมนี้เขาก็เปิดเผยมานะคะว่าสำหรับภาคนี้เนี่ยมันจะออกเป็น Horror Survivor มากขึ้น จากปกติที่เน้น
อืม
jump scare โหดๆอย่างเดียวนะ ระหว่างทำภารกิจเนี่ย อันนี้ก็จะปรับมาเป็นแบบว่าเอาชีวิตรอดเต็มรูปแบบเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเนื้อเรื่องนะเราก็จะได้รับบทเป็นเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าเกตโกรีค่ะ ก็จะติดอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งนะ ที่ชื่อว่า Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex ชื่อยาวเหลือเกิน <laughs> แต่ว่าก็เป็นแนวเขาแหละ แนวแบบแสงสี
อืม
แนวการ์ตูนการ์ตูนอย่างเงี้ย
ครับแล้วไอ้ตัวตุ๊กตาหรือผีสัตว์ประหลาดไม่รู้อะที่ไล่ฆ่าเราก็จะมีชื่อว่า Roxy Chica แล้วก็ Monty นะครับอืม
แล้วเราก็จะมีอาวุธเอาไว้สำหรับป้องกันตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องหลบซ่อนไม่ให้หุ่นยนต์พวกนี้หาเราเจอก็ลองดูนะคะว่าจะน่ากลัวแค่ไหน
ครับ
ก็จะวางจำหน่ายนะคะสำหรับ PlayStation สี่ และ PlayStation ห้า ก่อนเลยในวันที่ สิบหก ธันวาคมปีนี้นี่แหละจ้า
ต่อมานะครับก็เป็นเกม co-op ที่
เรียกว่า co-op เหรอ <laughs> ดูไม่ค่อยสู้แบบไม่ค่อยช่วยกันเท่าไหร่นะ
เป็นเกมแบบปาร์ตี้ก็ได้ Among Us ครับผม
เกมทำลายมิตรภาพ
ซึ่งก็เคยฮิตมากๆอยู่ช่วงหนึ่งประมาณต้นปีปะแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีอัปเดตมาบ้างครับ แต่ก็ไม่ได้แบบกลับมาบูมเลยขนาดนั้น มี map ใหม่
ค่ะ
มีพวก skin พวกของตกแต่งใหม่ๆ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีอัปเดตใหญ่
อืม
โดยที่เหมือนจะเพิ่ม role ให้ Imposter เข้าไปเป็นแบบ skill เพิ่มให้แบบเป็น Shape Shifter หรือว่าสามารถแปลงร่างเปลี่ยนสีไปเป็นผู้เล่นสีอะไรก็ได้อ่าฮะ
คนไหนก็ได้อืม
ซึ่งทีเนี้ยมันจะปั่นกว่าเดิมอีก
ใช่ค่ะ จากปกติที่มันมีแค่คนธรรมดาใช่ปะ crewmate แล้วก็เป็น
อืม
imposter อันเนี้ยก็คือ
อืมฮึ
imposter สามารถเป็น shape shifter ได้ก็คือสามารถแปลงร่างแปลงสีเป็นคนนู้นคนนี้ มันก็จะสร้างความมึนงง
อืม
สร้างความปั่นมากกว่าเดิม
เดี๋ยวผมว่าน่าจะเล่นแล้วปวดหัวกว่าเดิมแบบคนที่เป็น Imposter นี่ผมว่าต้องใช้สมองเล่นเยอะมากๆเลยนะ
ใช่ ตังอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเล่นเกมนี้ เล่นแล้วรู้สึกแบบกดดันมากแบบเอ้ยไม่รู้จะโกหกยังไงว่าอะไรจะเนียนไม่ว่าอะไรเงี้ย
อืม อืมอ่าเป็นคนดีว่างั้นเถอะโกหกไม่เป็น
ใช่ค่ะ ก็เลยไม่ค่อยถนัดเกมนี้เท่าไหร่
อ๋อแย่หน่อยนะครับ
แต่ว่าเขาเนี่ยบอกว่าไม่ได้มีการเพิ่มบทบาทใหม่แค่อย่างเดียวนะคะ
อืม
แต่ว่าจะมีประกาศเพิ่มอีกด้วยว่าจะมีกิจกรรมพิเศษในเกม ก็ต้องให้ผู้เล่นหรือว่าแฟนคลับเนี่ยรอดูนะคะว่าไอ้กิจกรรมพิเศษที่เขาบอกเนี่ยจะเป็นอะไร
อืม อืม เกมต่อมานะครับก็เป็นเกมที่น่าเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ที่สายอนิเมะชื่นชอบกันอ่าแต่จะออกแบบ
อืม
dark ๆหน่อยแล้วก็หลังๆนี่เครียดมากเลย
การเมือง
อืมสำหรับเกม เอ โอ ที นะครับผมที่ไม่ใช่หุ้นสนามบินแต่ว่าเป็น Attack on Titan ครับ
ใช่ค่ะ เขาก็มีเกมออกมานะคะ เป็น Attack on Titan Brave Order
อืม
อืม
นี่ตังๆดูไหม
ดูถึงซีซั่นสามตังแบบถึงซีซั่นสามก็เริ่มแบบ
อืม
เอ๊ะ อะไรนะ
อืมอืมอืมคือเนื้อเรื่องอันเนี้ยแบบตอนแรกๆจะเหมือนการ์ตูนต่อสู้ทั่วไปแหละอาจจะแบบเลือดสาดมีอะไรบ้างแต่คือหลังๆเนี่ยมันจะแบบ
การเมืองการปกครอง
จะเรียกว่าการเมืองการปกครองจ๋าเลยแล้วก็ผมว่าเขาน่าจะอิงจากประวัติศาสตร์หลายๆอย่างเอามา adapt เอา
จริงๆสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เคยออกมาเป็นแบบ พี ซี กับคอนโซลไปแล้วนะคะ
อืมอืม
ที่ทำโดย Omega Force ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็มาเป็นทางของ
อืม
Studio Inish ค่ะ เขาก็ได้ทำ Brave Order ออกมาบ้างนะคะ ซึ่งเป็นเกมบนมือถือ
อืม
สามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย
อืมภาพภาพนี้ดูแบบเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักเหมือน Nendoroid อะไรอย่างงี้ก่อนหน้านี้ผมเคยจะซื้อมาเล่นแหละแต่คือตอนนั้นคือดูการ์ตูนไปจนจะจบแล้วไงแล้วก็รู้สึกว่าซื้อมาก็น่าไม่คุ้มเพราะก็ดูเนื้อเรื่องไปแล้วอืม
มันคนละ feel ไงนี่มันได้เล่นเองนะคะ ซึ่งเกมอันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็น อาร์ พี จี แบบ multiplayer ด้วยสามารถเล่นได้หลายคนนะคะ แต่ถ้าดูจาก trailer แล้วเนี่ยตัวการ์ตูนก็จะออกแนวน่ารักนิดนึง เป็นสไตล์แบบว่าหัวโต
เขาเรียกว่า Nendoroid
จะเป็นหัวโตตัวเล็กๆนะคะ ก็อาจจะดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ดูน่ารักน่ารัก
แล้วก็วันจำหน่ายยังไม่บอกนะฮะ แต่ว่าล่าสุดก็สามารถลงทะเบียนอัปเดตข่าวสารได้ก่อนแล้วทางเว็บของเขานะฮะ Inish วนมาที่ข่าวสาร e-sport กันบ้างครับ กับเกม เอฟ พี เอส ที่กำลังมาแรงนะฮะ แล้วว่ากันว่าจะแทนที่ Counter Strike ได้ในที่สุดนะ
Valorant ค่ะสำหรับเกม เอฟ พี เอส สุดฮิตนะคะ เขาก็เปิดตัว character ใหม่นะคะ กับตัวละครปริศนาที่เคยโผล่มาก่อนหน้านี้ใน เอ็ม วี Watch แค่แว็บเดียวเท่านั้นเองนะ แต่แฟนๆเนี่ยก็คือถามถึงเยอะมากๆนะคะ
อืม อืม
จนตอนนี้เนี่ยเขาก็เปิดตัวมาแล้วค่ะว่าเขาชื่อ
Brimstone
ฮะไม่ใช่ ชื่อ Chamber จากข้อมูลนะคะ Chamber เนี่ยเป็นมือสังหารมาดผู้ดีค่ะนี่เห็นไหม cool ๆนะคะ
อ่าเป็น
เท่ๆเนียบๆใส่มาเป็นเขาเรียกอะไรนะ เสื้อกั๊กซึ่ง skill ของมือสังหารคนนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
อืมหลักๆน่าจะเป็น skill แบบ crowd control เขาคือคุมพื้นที่แล้วก็ reposition ตัวเองคือเหมือนกับถอยออกจากไอ้จุดที่มันแบบตีกันอยู่ที่แบบตัวเองเสียเปรียบได้ง่ายอะ skill C นะครับผม trademark ก็จะเป็นวางกับดักอืมแล้วก็ทำให้คนที่เดินผ่านเนี่ย
ค่ะ
speed ลดลง skill Q นะครับผม Head Hunter เป็น skill แบบอ่า amplify damage อืมในการติด scope ให้แบบปืนที่เราใช้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีปืนอะไรเลยมันก็หยิบปืนพกส่วนตัวขึ้นมาเลย skill E ครับผม Rendezvous เป็นการแบบ warp กลับไปตรงจุดที่เราตั้งจุด mark ไว้อะอ่าฮะก็เอาไว้หนีเอาไว้
อือหือ teleport ไปมาได้
teleport ไปมาระหว่างจุด แล้วก็ ultimate นะครับผม Chamber เนี่ยเขาจะหยิบปืนประจำตัวขึ้นมาเลย ซึ่งเป็น sniper แล้วถ้าเกิดว่าเขาฆ่าศัตรูได้สามคนนะด้วย skill เนี่ยที่เหลือของทีมฝั่งตรงข้ามอยู่ใกล้ก็จะติด slow ไปด้วย
ก็เรียกได้ว่า skill ก็ดูเอาเรื่องอยู่ทีเดียวนะคะสำหรับมือสังหารคนนี้
อืมครับแต่ น่าจะไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่นะตัวนี้ดู skill แต่ละอย่างมันดูแบบ
อาจจะต้องใช้ความชำนาญนิดนึงในการวางกับดักวางจุด
อืม
teleport นะคะ ก็ลองดูนะคะ เราจะได้เล่น Chamber เนี่ยวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ
อืม ครับผมคิดว่า ultimate มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าหยิบขึ้นมาแล้วยิงใครไม่โดนเลย
มาที่อีกหนึ่งเกมนะคะ อันนี้มาแบบแนวเบาสมองบ้าง เมื่อกี้อาจจะดูซีเรียส
อือฮึ
ต้องวางชั้นเชิง ต้องยิงแม่นนิดนึงแต่เกมนี้บอกเลยนะคะว่าเขามาแนวเดียวกับ
อืม อือฮึ
Squid Game
โดยชื่อว่า Crab Game
ใช่
Creative จัง
เปลี่ยนจากปลาหมึกมาเป็นปูค่ะ Crab Game นะคะ
อืม
เกมนี้เนี่ยเป็นเกมฟรีด้วยนะบอกไว้เลย
อยากกินซีฟู้ด
สามารถเข้าไปเล่นได้นะคะ โดยเขาก็น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Squid Game นั่นแหละ แต่ว่าในเกมเนี่ยเขาเขียนเอาไว้นะว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้ยึดจาก Squid Game นะ เพราะว่าถ้ายึดเนี่ยก็คงแบบเหมือนผิดกฎหมายผิดลิขสิทธิ์อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นผมไม่ยึดมาจาก
อืม อืม
Squid Game หรอก ก็ลองเข้าไปดูนะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เล่นได้พร้อมกันถึง ห้าสิบ คนเลยทีเดียว ถ้านึกภาพเนี่ยก็จะคล้ายๆ
อืม
Fall Guys
อืม
แต่ว่าตัวธีมเกมตัวละครสีโทนต่างๆเนี่ยมันก็คล้ายๆ Squid Game
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไม่ได้เอามาจาก Squid Game สามารถเข้าไปเล่นได้นะ เป็นเกมฟรีนะคะ ก็ไปโหลดได้ที่ Steam หรือว่า itch dot io นั่นเองค่ะถือว่าเป็นเกมยอดฮิตเลยตอนนี้ตังว่า
อืมครับ ตัดมาที่เรื่องของวงการภาพยนตร์กันบ้างครับแล้วก็เป็นภาพยนตร์ไทยด้วยนะครับสำหรับหนังเรื่อง
ร่างทรงค่ะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างเป็นกระแสอยู่เลยนะ เห็นใน Facebook เนี่ยคนแชร์แบบเยอะมากนะคะ ก็ใครที่อยากจะลองรับชมนะ ก็สามารถไปชมได้ในโรงภาพยนตร์แล้วตอนนี้นะคะ สนับสนุนให้ไปดูของจริงของลิขสิทธิ์ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะคะ
แล้วก็อ่าเรื่องนี้มันมีประเด็นอะไรครับที่ยงพูดกันเนี่ย
ที่เราเอาออสการ์มาตั้งไว้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถูกคัดเลือกจากสมาคมภาพยนตร์แห่งชาติค่ะ
ครับ
ให้เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะ
อืม
เพื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่
อืม
เก้าสิบสี่ สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมนั่นเอง
อืม ครับเอ้นี่เราส่งไปถึงเก้าสิบสี่ครั้งแล้วเหรออ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมออสการ์มันแบบ
เราอาจจะไม่ถึงนะตังว่า <laughs> สำหรับเรื่องนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ใครกำกับ
พี่โต้งครับผมโต้งบรรจงก็กำกับหนังมาเยอะส่วนส่วนมากจะเป็นแบบแนวผีแล้วก็อ่ามีหนังหน่วงหน่วงนิดนึงหนัง
อืม อย่างเช่นชัด ชัตเตอร์ชัตเตอร์นี่ที่ว่าหลอนๆกันนะคะก็เป็นฝีมือของพี่โต้งนั่นแหละ
อ่ะ ครับผมก็มี อ่านะมีชัตเตอร์มีสี่แพร่งมีห้าแพร่งหกแพร่งเจ็ดแพร่งยันสิบแพร่งหมดเลยครับไม่รู้สร้างต่อเลย
ไม่ถึงนะหนูว่า
โอเค แล้วก็มีอ่ะถ้าฉีกๆหน่อยก็แฟนเดย์ที่เต๋อปะเล่นกับมิวใช่ไหมแล้วก็พี่มากพระโขนงอันนี้หนัง
ใช่ ใช่ค่ะ
comedy นะ
ค่ะ ก็เป็นแบบ horror ตลกแหละ แบบก็ไม่ค่อย horror เท่าไหร่
อืม
ซึ่งผลงานนี้นะคะ เขาก็ได้ร่วมมือกับทางเกาหลีใต้ค่ะ กับคุณนาฮงจินนะคะ
อืม
ผู้กำกับเกาหลีชื่อดัง เขาก็มาเป็นโปรดิวเซอร์เรื่องนี้ให้ด้วย ซึ่งนาฮงจินเนี่ยหลายๆคนที่แบบติดตามวงการภาพยนตร์เนี่ยน่าจะรู้จักชื่อเขาเป็นอย่างดี เพราะเขาก็ค่อนข้างแบบว่ามีชื่อเสียงทางด้านแบบ art art
อื ม อืม
กำกับนู่นนี่นั่นนี้
อืมครับก็หนังไทยทุกปีก็จะมีส่งไปเข้าไปชิงสักเรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่าก็ยังไปไม่ถึงสักทีก็รอดูกันนะครับ
<laughs> แต่เนี้ยตั้งเห็นคนแชร์ใน Facebook นะ แล้วก็มีคนไปคอมเมนต์ ไม่ส่งหอแต๋วแตกแหวกโควิดไปละครับ
ปล่อยให้มันดังแค่ในประเทศก็พอแล้วครับหนังหนังประมาณนั้นอ่ะ
โอเค เรายังอยู่ที่วงการภาพยนตร์นะคะ กับอีกหนึ่ง trailer ที่ห
อืมูครับผมอืม
ตังตังกรี๊ดเลย
อืมกรีดเพราะว่า
อ่านไม่ออก เอ้ย ไม่ใช่ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ชอบนะคะ นั่นก็คือ นั่นก็คือ
อืม
Lightyear นั่นเองนะคะ หรือว่าที่เรารู้จักกันชื่อเต็มๆว่า Buzz Lightyear เขาก็มาทำเป็นภาพยนตร์ที่ชื่อว่า
อืม ครับ
Lightyear นั่นเองค่ะ
อืมครับ
ซึ่งหลายๆคนเห็น trailer แล้วอาจจะแบบแปลกหูแปลกตา เพราะปกติ Toy Story เนี่ยมันก็จะมีแค่ของเล่นของเล่นของเล่นแต่
อืม
trailer เนี้ยมันเป็นคนจริงๆดิสนีย์ค่ะ
อันนี้เป็นสตูดิโอไหนครับเนี่ย
พิกซาร์ซึ่งถ้าใครแบบว่าสังเกตดีๆ
ดิ
หรือว่าเป็นแฟน Toy Story มันจะมีภาคหนึ่งที่เขาเปิดทีวี
อืม
แล้วก็เป็น Buzz Lightyear ขายของออกมา
อืมอืม
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาดังมาจากภาพยนตร์ค่ะ ที่อยู่ในการ์ตูน Toy Story ทางดิสนีย์ก็เลยเอาภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกัน
อืมก็ก็คือเอาภาพยนตร์สมมุติที่อยู่ในการ์ตูนออกมาทำเป็นหนังเองอีกเรื่องหนึ่งเลย
ใช่แล้ว
อ่า
ซึ่งบอกเล่าถึงนักบินอวกาศไลท์เยียร์คนนี้
อืมโดยที่เจ้าตัวบัซไลเยียร์เนี่ยคนที่จะมาให้เสียงแต่ผมไม่รู้ว่าทำ motion cap ให้ด้วยไหมก็คือกัปตันอเมริกานั่นเองนะครับหรือคริสอีแวน
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งหลายๆคนอาจจะไปลองฟังเสียง อุ๊ยอยากฟังเสียงคริสอีแวนจังเลยใน trailer นะคะก็คือได้ยินคำว่า
อืม
and จบ to infinity อันนี้คือเสียงคนอื่นนะ คริสอีแวน and ปุ๊บจบเลย เท่านั้นเองนะคะ
โดยที่เรื่องนี้ก็เป็นผลงานกำกับของคุณแองกัสแมคเคลนนะครับซึ่งเป็นคนที่ทำเรื่อง Finding Dory ปลาสีฟ้าๆที่จำทางกลับบ้านไม่ได้
อ่าใช่แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นแอนิเมชันฟอร์มยักษ์นะคะ
อืม อืมอืมอืม
ที่เกิดขึ้นในปีนี้นะ แต่ว่ากำหนดฉายเขาเนี่ยก็ปีหน้านะคะ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะเปิดประเทศแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไหม
ก็
ไม่รู้
ในไทยก็แค่อาจจะเขียนว่า coming soon เหมือนเดิมก็เลย
ก็รอติดตามนะจ๊ะสำหรับแฟนคลับ Toy Story
ครับผมต่อมานะครับก็มาถึงเรื่อง เกม เอ็น เอฟ ที ครับผม โดยที่ช่วงนี้ก็การลงทุนมีความเสี่ยงไปหาเอาเองครับผมก็นั่นแหละเงินคุณรับผิดชอบเอง วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับสองเกมกับเกมแรกก็คือ Chain Monster ครับผม
ค่ะ เกมนี้ก็เป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Open World นะคะ แนว Turn Based
อืม
จริงๆ ถ้าใครคุ้นเคยกับเกมโปเกมอนเนี่ยก็คือเหมือนกันเลย
อืม
เพราะว่าเราก็จะเดินเดินเดินไป เจอมอนเฮ้ยอ้าวก็มาเป็นสู้กันซึ่งตัวละครที่ทำออกมาเนี่ยก็ทำออกมาเป็น
อืม
ทู ดี แนวน่ารักน่ารักนะคะสำหรับใครที่ชอบเล่นโปเกมอนก็อาจจะชอบเกมนี้ก็ได้
ครับ อืมครับแต่ถ้าดูจาก demo นี่เหมือนจะเป็นผสมผสมนะ ทู ดี ทรี ดี อันนี้เขาน่าเป็นช่วง develop อยู่วะเหมือนยังทำไม่เสร็จอะบาง part นี่แบบสวยมาเลยแต่บางฉากก็ดูเป็นแปดบิตอยู่เลยก็แต่
สำหรับใครที่อยากจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็ chain monsters dot com
ครับเท่าที่ดูเนี่ยนอกจากแบบสู้เก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้โทเค็นแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะมีเรื่องแบบระบบ item เยอะแยะเลยเหมือนแบบมียา มีอะไรที่แบบซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นส่วนเสริมที่ทำให้แบบคน
อืม
craft ของแล้วก็หารายได้มีลูกเล่นเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผม
ใช่ค่ะ สามารถเก็บพวกอัญมณีนู่นนี่นั่นเอาไปแบบว่า
อืม
develop ได้
เกมต่อไปนะครับเกมนี้ก็เขาประกาศออกมาสักพักใหญ่แล้วน่าจะเกือบครบปีแล้วซึ่งเป็นเกมที่แบบมี roadmap ยาวนานมากแต่ก็ผลตอบรับดีมากตั้งแต่ช่วงที่เปิดตัวเลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าไหนลองอ่านดีครับ
ค่ะ Illuvium
โอ้ถูกด้วย
เอ้ย
ครับผม Illuvium ครับซึ่งเป็นเกมบนเขาเรียกว่าเป็น
เอ้ย
chain แรกบนบล็อกเชนเลยก็ได้มั้งถ้าไม่นับ Bitcoin ที่ไม่มี use case อะ
แต่เขาทำ trailer มาดีมาก
อืมครับ
นี่นึกว่าแบบ trailer เกมแบบ Triple A
จริงๆเขาวาง position ตัวเองเป็นอย่างนั้นแหละคือแบบ
หุ ยภาพสวยมาก
แบบเป็นเกม เอ็น เอฟ ที แบบ Triple A
เพราะส่วนมาก เอ็น เอฟ ที ที่เราเห็นกันเนี่ยมันก็จะเป็นแนวแบบว่า
เหมือนเกมแฟลชบนเว็บเอางี้แล้วกันเออ
เออใช่เกมแบบดูเก่าๆดูแบบเกมสมัยก่อน
ครับ
โฮ้ยดีงามพระรามแปด
ซึ่งเกมนี้เหมือนเขาเปิดแบบระดมทุนตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วมั้งหรืออาจจะก่อนหน้านั้นด้วยที่ประกาศออกมาแล้วก็ใครสนใจก็แบบไป support ได้ซื้อโทเค็นเขาเก็บไว้ได้อะไรเงี้ย
อืมเมื่อกี้ใน trailer เขาเขียนด้วยนะ Fight for Ethereum
ครับผมในเกมนี้ระดมทุนไปได้ประมาณเจ็ดร้อยแปดแล้วนะครับผม
ล้านเหรียญ
เอาเล่นเงี้ย
อ๋อไม่รู้นึกว่าเล่นมุกอุตส่าห์แบบส่ง
อืม <laughs> มันก็ต้องล้านเหรียญเจ็ดร้อยแปดจุดหกแปดล้าน ยู เอส ดี อ่า
โอเค
ก็ถ้าคูณเป็นเงินไทยนี่มันเยอะมากเลยนะ
ซึ่งก็มีหลายๆคนบอกนะว่าเกมนี้เนี่ยจะมาเป็นคู่แข่ง Axie หรือเปล่า
อืม น่าผมว่าน่าไปไกลกว่า
เออคือมันดูเป็นคนละแนวมากๆเลยแต่ถ้าพูดถึงเกม เอ็น เอฟ ที ตอนนี้แบบ Axie ก็คือเหมือนแบบเป็นอันดับต้นๆที่คนจะรู้จักไงอันนี้เขาก็เลยอาจจะแบบเอ้ยมาแย่งชิงอันดับหนึ่งหรือเปล่า
ครับ ว่า Axie เขาได้เพราะเขามาก่อนมาก่อนแล้วระบบเขาดี
อืมโหแต่แบบไม่เคยเห็น เอ็น เอฟ ทีแบบจริงจังขนาดนี้
อืม ก็สำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นแนวอ่าเขาเรียกว่า turn based อาร์ พี จี ครับถ้านึกไม่ออกก็นึกถึง Final ยุคแรกๆก็ได้ก็ผจญภัยทำนู่นทำนี่แล้วก็ฉากต่อสู้ฉากอะไรก็จะเป็นแบบสลับกันตีอะไรอย่างนี้แต่ถ้าดูจาก trailer นี่ผมก็ไม่เห็นความเป็น turn based เลยนะต้องลองดู gameplay อีกทีครับ
อืม เหมือน trailer นี้ก็คือขายกราฟิกซะมากกว่า <laughs> ยังไม่ได้บอกวิธีเล่นมากมายนะคะ
อ่าก็ภาพรวมนะครับก็คือหลักๆก็จะมีตัวละครของเราอ่ะเป็นตัวละครมนุษย์ตัวหนึ่งนะอ่าที่อยู่บนดาวเราก็จะไปไล่จับ
ค่ะ
monster ได้อ่าหาของหาอะไรมาอัปเกรดผจญภัยไป
อื
แล้วก็จะมีทั้งระบบแบบตีมอนด้วยกันเองหรือว่า พี วี พี ก็มี คิดว่าคงมีพัฒนาไปถึงแบบรวมตีกันแล้วไปตีบอสตีอะไรมีอยู่แล้วแหละ
แล้วเขาก็บอกว่าพวก monster ที่เราจับมาเนี่ยก็สามารถที่จะแบบเอามาผสมกันให้ได้ตัวใหม่หรือว่าอัปเกรดเป็นตัวดีกว่าเดิมแบบนี้ได้ด้วย
อืม แล้วก็เนี่ยพอมัน turn-based เนาะมันก็จะมีการเรื่องของการวางแผนมากขึ้นเหมือน Auto Chess อะต้องมีแบบตัวแท้งตัวนู่นตัวนี้ตัว sup ตัว heal
ก็ต้องวางกลยุทธ์ในการเล่นนะคะ ใครที่สนใจเกมนี้ก็ยังไม่มีมาเนาะแต่ว่าไปศึกษาหาข้อมูลก่อนได้นะคะ
ครับ อืม
ก่อนที่ตัดสินใจลงทุนค่ะ กับดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท illuvium ดอท ไอ โอ
ก็เว็บเขาข้อมูลแน่นแน่นมากเลยฮะคือเขาบอกแล้วอาจจะมีธาตุอะไรบ้าง มีกี่เผ่า มี monster เป็นร้อยชนิดเลย แล้วก็วิธีการเล่น มีอะไรให้แบบลงไปทำนู่นทำนี่บ้าง แล้วก็สำหรับเรื่อง roadmap ก็คือเนี่ยภายในสิ้นปีนี้จะเป็นช่วง private beta แล้ว ก็คือการที่คนที่เข้าไปเป็น supporter เขาช่วงแรกๆอ่ะจะได้ ไอ ดี หรือได้ access เข้าไปลองเล่นก่อน ซึ่งเขาเล่นก่อนเนี่ยเขาก็ส่วนมากเขาจะไม่ให้เอาของที่ได้หรือเอาข้อมูลที่ได้ไปใช้ตอนเปิดแล้วนะ แต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แล้วก็ public launch จะไปช่วงต้นปีหน้าครับผม คิว หนึ่ง มกราถึงมีนาสักเดือนหนึ่ง
อืม
อันนี้ยังการันตีไม่ได้ ก็ลองดูครับ แต่ตอนนี้ก็ราคาก็แรงมากๆแล้ว
และนี่ก็คือวงการเกม เอ็น เอฟ ที นะคะที่เรานำมาฝากกันค่ะ ส่วนใครที่อยากจะเล่นเกมนะคะทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ก็อย่าลืมเข้าไปเช็คได้ที่ hubber ดอท จี จี นั่นเองนะคะ ก็จะมีเกมต่างๆ
อืม
ชิงเงินรางวัล ชิงแต้ม Hubber Point นะคะ อยู่ในนั้นเลยจ้า
อืมใบ้ให้ว่าเดี๋ยวจะมีแนวเกมที่เขาเรียกว่าโดดร่มเพิ่มขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวอาจจะมีอะไรกับ เค โอ แอล นิดๆหน่อยๆครับผมไปในก่อนสิ้นปีนี้จะเป็นใครเกมอะไรบ้างเดี๋ยวก็รอดูกัน แต่ที่แน่มีทัวร์โปเกมอนขยายเพิ่มแน่ครับ แล้วเดี๋ยวจะมี live stream ให้ดู
นี
อื่ม
ใช่แล้วก็รอติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้
อืม ก็
ตังๆพี่เนียแล้วก็บาไซเยียไปแล้วบาย
ลาไปก่อนนะครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆของ Hubber นะคะ